ก็ขอให้ทำความเข้าใจ แต่อนุโมทนาเกี่ยวกับเรื่องการ ทำบุญในวันนี้ถือว่า ฉุกละหุกนิดนึงนะ ดีนะพระอาจารย์อยู่ ก็ถือว่านัดกันอีกคนละวันกันแต่ว่าก็มาก่อน ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทำบุญคนไม่มากก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ ในการทำบุญในครั้งนี้ ก็คุณโยม นี่เขาก็ติดตามติดต่อมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันจริงจังสักทีหนึ่ง ก็ได้คุยกันจริงจังเมื่อเดือนที่แล้วนะ แล้วก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงทำบุญยังไงเขาก็เออตักตั้งเป็นองค์พระป่า ที่แรกว่าจะถวายเองคนเดียวเลย ก็เราถือว่าบุญแบบนี้มันน่าจะบุญเป็นสามัคคีบุญ บุญที่ร่วมกันหลายๆคนมันจะเป็น เขาเรียกว่าบริวารบุญด้วยบุญที่จะได้จากบริวารชน เราจะมีประชาชนมาเป็นบริวารกันหรือเป็นพรรคเป็นพวกกัน ทำบุญแบบนี้เราดึงกันมาชวกชักกันมาชวนกันมา ให้มาเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกัน ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ที่เราจะได้แต่ถ้าเราทำคนเดียวเราก็เป็นคนเดียวได้คนเดียวไม่มีได้แต่ทรัพย์สมบัติแต่ไม่ได้บริวารชน ก็เป็นคนอยู่คนเดียวอาจจะไปอยู่ในป่าคนเดียวเลย มันก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะเพราะนั้นเราทำบุญเนี่ย บางอย่างงานบางอย่างหรือสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยควรจะสร้างช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำมันจะได้เป็นบริวารบุญด้วยเขาเรียกบุญสามัคคีบุญสำเร็จโดยการมีความสามัคคีกัน อันนั้นก็ควรจะต้องทำ ก็ได้ปรึกษากันแล้วว่าเออควรจะทำอย่างนั้นนะถ้าเราทำคนเดียวก็ทำได้แต่เราก็ได้บุญคนเดียว อืมก็เลยจัดการเป็นองค์พระป่าขึ้นมานะ จุดมุ่งหมายก็คือทำแท่นพระ แท่นพระตรงนี้ก็ทุกคนที่จะเข้ามาในวัดนี่ก็จะได้ไปกราบไหว้ตรงนั้น และเป็นสถานที่ที่ไว้ต้อนรับแขก ไปแขกมา หรือผู้ที่จะมาติดต่อมา ทำบุญอะไรก็จะมานั่งคุยกันตรงนั้นมาปรึกษากันตรงนั้น ก็เป็นสามชั้นชั้นที่หนึ่งก็ห้องใต้ดินเป็นห้องปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ เฉพาะคนที่ปฏิบัติแบบเคร่งครัด หรืออาจจะหนีผัวหนีเมียมาก็ได้ เข้าเป็นใต้นั้นเลยไม่ต้องเห็นใครเลยตามหาไม่เจอแน่ อันนั้นก็เป็นห้องห้องใต้ดินเป็นห้องปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะต้องคนที่เคร่งครัดจริงๆไม่พูดไม่คุยกับใคร ก็จะให้เป็นห้องตรงนั้นเพราะถ้าคุยก็เสียงดังตรงนั้นไม่ได้เสียงมันจะก้องมาก ก็เลยต้องเป็นคนในลักษณะที่ต้องเคร่งครัดในการปฏิบัติ ชั้นที่สองก็เป็นห้องที่ เป็นที่ทำงานของสมภาร ไม่เฉพาะสมภารองค์นี้ องค์อื่นองค์ต่อๆไปก็ได้ เพราะว่าอาคารหลังนี้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะใช้กันตลอดไปหลายอาจจะเป็นร้อยปี ถ้าเราทำอย่างถาวรทำอย่างแน่นหนา ก็เป็นที่ทำงานของ สมภาร นะ ตอนรับขับสู้หรือเอาไว้สอนกรรมฐานสอบอารมณ์ได้สอบอารมณ์กรรมฐานใครปฏิบัติแล้วก็ไปนั่งสอบอารมณ์กันตรงนั้น ติดต่อทำบุญทำทานอะไรหรือติดต่องานอะไรก็ไปคุยกันตรงนั้นเป็นที่ก็เรียกว่า กองอำนวยการก็ว่าไปได้ตรงนั้น ชั้นบนก็เป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องนอน ห้องนอนของสมภาร อยู่ข้างชั้นบนส่วนใหญ่ก็คงเป็นห้องเก็บของนั่นแหละเพราะว่าสมภารห้องสมภารเนี่ย มันก็เหมือนกับถังขยะ อะไรอะไรก็จะไปลงที่สมภารหมด ของที่เขามาถวาย ของที่ใช้ได้ก็มี ใช้ไม่ได้ก็มี ใช้ไม่ได้แล้วก็ให้ไม่ได้ ก็เลยต้องเก็บไว้อย่างนั้นแหละเป็นคล้ายๆของโบราณของตระกูลเขาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นถ้วยโถโอชามหรือของใช้บางอย่าง ก็เลิกใช้ในยุคสมัยนั้นแต่ก็เป็นของต้นตระกูลของเขาอะไรเขาก็จะไปทิ้งไปขายก็เสียดาย เอาไว้มันเป็นเป็นที่ดูที่ชมที่อะไรของคนทั่วไปให้เขามาชื่นชมกันอะไรเงี้ยนะ อาจจะเป็นพระพุทธรูปเก่าๆหรือของใช้เก่าๆเก่าแก่ของปู่ย่าตายายจะขายก็เสียดาย ถ้าเอาไว้อย่างนี้ก็เป็นสมบัติของ โลกสมบัติของคนทั่วไปได้ดูได้ชมกันได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อไป สุดท้ายกุฏิสมภารลักษณะอย่างนี้สุดท้ายมันก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ อนาคต ถ้าสมมุติว่าพระอาจารย์มรณภาพไป องค์อื่นบุญบารมีไม่ถึง ไปอยู่มันก็ไม่ไม่ได้ นะมันจะต้องมี พระที่จะไปอยู่แทนสมภารองค์นั้นก็ต้องมีความดีมากกว่าสมภารองค์นั้น ถึงจะอยู่ได้นะมันเป็นธรรมดาของมันนะอาจารย์ก็เห็นมาหลายวัด ส่วนใหญ่ก็พอมร สมภารองค์นั้นมรณภาพไปปุ๊บเนี่ยตรงนั้นกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เลย ของใช้ไม้สอยของสมภารองค์นั้นนะท่านเป็นคนที่มีคุณธรรมสูง คนที่สร้างให้ท่านยกย่องท่านสรรเสริญท่าน คนอื่นที่ไม่มีบุญบารมีพอไปอยู่เขาก็ไม่ค่อยมีความพอใจมันจะมีความรู้สึกนะไอ้เรื่องอย่างนี้เออพูดว่าบุญบารมี พอเราสร้างไว้อย่างนั้น เหมือนกับศาลเจ้าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยจะไปให้ยาจกวณิพกไปอยู่มันก็ไม่ได้อย่างนั้นแหละ อ่าก็เป็นลักษณะอย่างนั้น ก็ แท่นพระตรงนั้น ก็เป็นที่โชว์เป็นที่ต้อนรับละแขกไปไหนมาที่ไหนไปที่ไหนมาก็ต้องไปกราบกันตรงนั้น ก็คิดว่าจะต้องทำให้สวยหน่อยทำให้ดีหน่อย ที่พระอาจารย์เคยไปประสบการณ์เห็นมาหลายๆวัดหลายๆกุฏิของสมภารนะนะ ก็เขาต้องสร้างให้สวยพอคนมาที่นี่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่พอมาเห็นที่สวยๆงามๆทำให้การเจริญจิตเจริญใจ เจริญหูเจริญตามันก็ความทุกข์ก็เบาลงไปทันทีนะไอ้ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ความสุข มันเกิดจาก อายตนะทั้งหก อย่างเช่นตา ไปเห็นภาพดีๆสวยๆงามๆมันก็รู้จิตใจก็เบิกบานขึ้นมาได้นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คนที่เข้าวัดมาแล้วไม่ได้สัมผัสสิ่งดีๆงามๆมันก็รู้สึกสบายใจ อ่าก็คุยกันรู้เรื่องละถ้าจิตไม่สบายจิตมันเศร้าหมองไปคุยกันไม่รู้เรื่องคนเราเนี่ยนะถ้าจิตผ่องใสได้พูดอะไรก็ดีไปหมด ถ้าจิตเศร้าหมองพูดดียังไงมันก็ไม่ดีทั้งเรื่องทุกเรื่องอ่ามันมีลักษณะของมันอย่างนั้นอาจารย์ก็เลยว่าต้องสร้างให้สวยหน่อยสร้างให้ดีหน่อย พระพุทธรูปก็ ทำแล้ว จวนเสร็จแล้ววันนี้พอดีโยมพรก็ไปทำ เอาเกศ เกศสุดยอดของเขาอะนะทีแรกก็เป็นธรรมดาเป็นเป็นหินหยกอินเดียธรรมดาแล้วก็ทาสีทองพอเขามาเห็นเขาอยากจะต่อยอดให้สวยๆอะไรไป ตัดเอาเอาหินตรงนั้นออกแล้วก็เจาะรูแล้วก็จะเอาพลอย เจียระไนให้สวยๆแล้วไปสวมเข้าไปเขาเขาคิดของเขา <laughs> นะเพราะว่า องค์นู้นนะไม่องค์นี้นะอันนี้ไม่นี้ไม่ใช่องค์นี้จะเป็นหินหยกอินเดียที่ที่เราเห็นตั้งอยู่ที่ ปรำนู่นนะนะ ตรงนั้นจวนเสร็จละ เดี๋ยวก็แต่งพลอยอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เอายอดฉัตรมาใส่อีกหน่อยก็เสร็จ เราก็จะไปตั้งตรงนั้นตรงนั้นก็ให้ช่างเขากำลังแกะ ศิลปะใส่เข้าไปนะ มีลวดลายต่างๆให้ดูดีให้ดูวิจิตรการ ดูแล้วก็ จิตมันตรึงตาจิตตรึงตาใจ นะถ้าเห็นแล้วมันก็ประทับใจ มาแล้วต้องประทับใจกลับไป อย่างน้อยก็เป็นอย่างนั้นบางทีเราก็เอาปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่ มาเปิดหูเปิดตามาเห็นของสวยๆงามๆก็เกิดประทับใจกลับบ้านกลับช่องจิตใจเบิกบาน เป็นลักษณะอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสัมผัสทางตาทำให้เกิดความสุขเกิดความเจริญหูเจริญตาได้ ได้ยินเสียงเป็นธรรมะเสียงเรื่องความจริงเรื่องดีเรื่องเป็นความความจริง ความดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมันก็เกิดความเจริญหูเจริญตาได้อย่างนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้จากการช่วยกันทำช่วยกันสร้างสรรค์ช่วยกันเสริมช่วยกันเติมช่วยกันแต่งให้มันดีให้ได้ นะเพราะว่าวัดเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่แหล่งสร้างความดี แหล่งแสวงหาความดี แหล่งแสวงหาความจริง เพราะฉะนั้นเราทำอะไรขึ้นมาแต่ละอย่างก็ต้องเป็นเรื่อง ที่จะทำให้เกิดความเจริญใจเจริญจิต อันนี้โดยเฉพาะในวัดเราก็ถือว่าเป็นวัด พัฒนาจิต เป็นวัดพัฒนาจิตโดยตรง คือสอนเรื่องกรรมฐานเรื่องจิตใจ จิตมันไม่ค่อยจะดีเราก็เอามาเสริมมาเติมมาแต่งเขาเรียกว่าพัฒนาจิต หรือ เขาเรียกจิตภาวนามาภาวนาหรือพัฒนานั่นแหละภาวนาเนี่ยแปลว่าพัฒนาพัฒนาจิตให้มันเจริญยิ่งยิ่งอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตเจริญ อันนี้ก็พระอาจารย์ก็ บอกให้โยมพรไปก็เลยตกลงว่าไปชกชวนพวกเพื่อน ต่างๆมาคุยกันให้ร่วมกันทำบุญกันอะไรคนเล็กคนน้อยนะจริงๆเขาก็มีพร้อมแล้ว แต่ก็ชักชวนสักหน่อยนึงนะเป็นเรื่องที่เป็นกัลยาณธรรมกันต่อไป อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลตรงนี้นะ ก็จะเร่งทำให้มันเสร็จ ตรงแท่นพระตรงนี้นะ ก็พยายามทำให้ดีสุดวันนี้พอดีช่างเขาพาลูกเขาไปเที่ยวงานวันเด็กก่อนมั้ง สองวันละก็จริงๆเขามาทำทุกวันนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่โยมทั้งหลายที่มีจิตเป็นกุศล มีศรัทธาสาธะไป ด้วยความสร้างคุณงามความดีปรารถนาแต่สิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตตน และชีวิตครอบครัวเราต่อไปให้สังคมเรามีความสุขความเจริญต่อไป อาตมาก็ขออนุโมทนาใหม่ โดยบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว และอาตมาภาพและพระภิกษุสงฆ์ในอารามนี้ได้บำเพ็ญให้เป็นไปเจริญภาวนา แล้วก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลมารวบรวมกันเป็นตบะเดชะดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่เหลือวิสัยของบุญกุศลไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ทุกคนเราจะทำกันได้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอันทุกประการเทอญ ตั้งใจรับพรนะกรวดน้ำอธิษฐานจิตให้ดีนะ เราปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเราทำบุญเราได้บุญ เราจะเอาบุญเนี่ยจะหนุนให้เราไปทำอะไรให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะตั้งใจให้ดีนะ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพี
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเต อวมังคาราวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรขพยาเวราโส กาสัตตุจุปัตทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังราพังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต มีรายชื่อผู้ ร่วมบริจาคเนาะ ร่วมทำบุญเนาะ อ่าในวันนี้พระอาจารย์แจกของของดีหน่อยนะ ก็พระนี้ก็เพิ่งไปทำพุทธาภิเษกที่วัดอัมพวันมา หลวงพ่อจรัญท่านก็มีเมตตาท่านอนุญาตให้ไปทำพุทธาภิเษกที่วัด ที่โบสถ์อัมพวันเลยนะ คงก็มี โอกาสน้อยมากที่เราพระบ้านนอกอย่างนี้จะได้ไปขอ ใช้พื้นที่หรือใช้โบสถ์ท่านมาทำพุทธาภิเษกนี่ยากมาก ถ้าไม่ใช่ระดับพระสมเด็จไปขอนะยากตรงนั้นน่ะนะเพราะว่าวัดเขา มีชื่อเสียงแล้ว ถ้าคนที่จะไปทำพุทธาภิเษกเนี่ยไปขอทำเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นพระผู้ใหญ่จนแบบ เกรงใจอะนะ ถ้าเป็นระดับสมเด็จต่างๆอยู่ในกรุงเทพมีไม่กี่องค์เอง ก็ไปขออนุญาตให้ทำให้อย่างเงี้ยก็จะทำให้ ตอนนั้นพระอาจารย์ก็ถือว่าเราก็เป็นบุญเก่าของเราที่เราเคยอยู่กับพ่อท่านน่ะสิบห้าพรรษา อยู่ช่วยท่านตอนวัดท่านก็ไม่เจริญอะไรเราก็ไปช่วยท่านพัฒนาจนเจริญเจริญแล้วเราหนีมาอยู่ในป่า เขาก็ไปขออนุญาตท่านท่านก็ทำให้เพราะเราต้องการที่จะเอาปัจจัยเนี่ยมาสร้างมูลนิธิ เพื่อจะได้เอามาอบรมเยาวชนทั่วไปเพราะว่าวัดเราเป็นวัดป่ามันไม่มีรายได้อะไรหรอกไม่มีประโยชน์ทางไหนมาจะได้นะก็อาศัยไปปรึกษาท่านให้ท่านตั้งมูลนิธิให้หลวงพ่อจรัญนะ ก็เป็นชื่อมูลนิธิหลวงปู่จรัญอุปถัมภ์ ท่านก็ตั้งให้ท่านก็เอาปัจจัยมาช่วยส่วนนี้ อ่าแล้วก็ไปขออนุญาตท่านว่าหลวงพ่อครับผมขออนุญาตหลวงพ่อทำ พระเครื่องพระบูชาสักชุดหนึ่งเพื่อจะเอาเข้ามูลนิธิอะไรอะไรท่านก็เซ็นให้อย่างดีเลย อ่าแล้วก็ พอท่านอนุญาตที่แรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าท่านจะอนุญาตให้เราไปทำพุทธาภิเษกในโบสถ์นะ ยากมาก ยากมากเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายท่านก็ให้แล้วก็ทำให้อย่างดีเลย ลงพุทธาภิเษกให้อย่างดีเลยเราก็ได้โอกาสอย่างเงี้ยก็ได้เอาของดีมาได้แจกกันใครมาทำบุญก็อย่างเงี้ยทำบุญแล้วก็แจกไปนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นคู่นะคู่องค์เล็กองค์ใหญ่องค์เล็กก็เป็นของภรรยาองค์ใหญ่ก็เป็นสองสามีไป เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นนี้ เป็นพระพุทธนิมิตโชคเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าดังมากในวัดธรรมวันตอนนี้องค์ก็ ห้าหกหมื่นบาท ราคาขึ้นมากๆเลยตอนนี้นะของเรานี่อีกสักร้อยปีก็คงก็หลายหมื่นอยู่ <laughs> ก็เขาสวยนะเขาทำได้สวยมากก็ลูกศิษย์คนนี้เขาทำเขาเป็นเขาเป็นเซียนพระเขารู้เรื่องการทำพระว่า จะติดตลาดไหม แต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาขยับแล้วนะขยับไปแล้วขึ้นสูงแล้วเก็บไว้เถอะนะลูกหลานเรานุ่นแหละท่านจะได้ดีนะแต่ก็สวยดีพระอาจารย์เห็นแล้วสัมผัสมันจะรู้นะพระจะดีไม่ดีนะสัมผัสปุ๊บจิตมันจะรู้สึกเอง ของดีไม่ดีนะมันเรียกว่าถูกโฉลก เพราะว่าพระที่เขาทำพุทธาภิเษกนี่ ที่มีจิตเมตตาจริงๆเนี่ย เทพของเขาก็เทวดาเนี่ยเขาจะเข้าสิงสถิตอยู่ในองค์พระทุกองค์ แล้วก็แต่ละคนสัมผัสแล้วมันจะรู้สึก ว่าเออเทวดาตนเนี้ยองค์เนี้ยจะต้องอยู่กับเรา จะต้องดูแลเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีความรู้สึกเองนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ก็จะแจกไปนะเป็นของถือว่าเป็นที่ระลึกด้วยนะ แจกคนละคู่ให้คนละคู่กันเผื่อไปฝากแฟนด้วยนะ ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าด้านหลังก็เป็นรูปหลวงปู่จรัญ ภาพหลวงปู่จรัญ ลูกศิษย์ถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญนะคุณหญิงคุณนายแล้วขึ้นคอหมดเลย รุ่นรุ่นที่ท่านสร้างเมื่อปี สองหนึ่งนะสองหนึ่งไงเนี่ยนะปี ปีสองหนึ่งที่ท่านสร้างเขานั้นนะนะ เดี๋ยวนี้ก็หายากละ ที่ท่านทางสมัยนั้นเขาใช้เนื้อแร่ เนื้อแร่ทำของเราใช้เนื้อผงเนื้อว่านร้อยแปด ดีเนื้อผงอย่างดีตอนนี้หนังสือที่เขาทำเขาเขียนหนังสือที่ว่า มวลสารต่างๆที่เรามาทำมันยังเขียนไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าวันหลังเห็นแล้วก็ราคาแตกต่างเลยนะ คนเขาเห็นแล้วเขาอยากได้ทันทีว่าการทำถูกต้องแล้วก็มวลสารที่ทำนั้นเป็นของดีๆทั้งนั้นที่เอามาทำกัน อาจารย์เอามาจากวัดธรรมวันสมัยที่อยู่วัดธรรมวันพระอาจารย์จะเก็บสะสมผงพวกนี้ไว้พวกว่านร้อยแปดเนี่ยไปหามาเองนะไปหาเอาหัวว่านมาจริงๆแล้วมาปลูก ใช้เวลาเก้าปีถึงจะครบร้อยแปดชนิดอ่า แล้วก็พระอาจารย์ก็ทำให้หลวงพ่อท่านแจกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าพระรุ่นเกษาหอม ดังมากดังมากเหมือนกันนะอ่าแล้วก็อาจารย์ก็เหลือมาเอามาไว้ใต้ฐานพระแล้วก็เราก็มาสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาอยู่สิบหกปีถึงได้ทำกันครั้ง ไม่ใช่ว่าเรามาทำกันง่ายๆไม่ใช่ไปสั่งเขาทำที่ร้านอะไรตุ๊บตามปุ๊บปุ๊บมาให้เลยไม่ใช่อย่างนั้นเลย ต้องพระนี่ของของดีที่เขาทำจริงๆเนี่ยต้องได้มาจากมวลสารที่ดีจริงๆและต้องมีจิตที่จะสร้าง จิตที่มีเกิดจากเมตตาธรรมจริงๆไม่ใช่เกิดจากกิเลสไม่ใช่เกิดว่าเออเราจะสร้างแล้วเราจะเอาไปขายได้เงินเยอะถ้าอย่างนั้นมันเป็นกิเลสแหละ แต่ถ้าเราสร้างว่าเพื่อจะเป็นมงคลสร้างให้จิตเราดีขึ้นอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยเราทำอย่างนี้จะได้ดีนะของจะศักดิ์สิทธิ์
เก้าถึงห้าสิบอ่ะ
ถือว่าโชคดี
คนตามมาห้าสิบ
ได้เลย อืม
ผมไม่ได้มา
อ่ะไปฝากกันเลยนะ
อาจารย์ขอให้ลูกสาวหนึ่งองค์นะคะลูกสาวไปเอา ลูกชาย
อันเนี้ยที่เขา เนื้อเหรอ เนื้อที่เขาจะออกแดงมัน เยอะด้วยผงเขาเรียกว่าผงหลังคาโบสถ์ พระอาจารย์ก็โชคดีมากๆนะไปรู้จักหลวงปู่ฟักวัดเขาวงพระจันทร์อยู่ที่ลพบุรี ท่านเป็นพระที่บารมีสูงมาก ท่านไปได้ไปเอาหลังคาโบสถ์ต่างๆนะ มาหกสิบหลังคาโบสถ์ ท่านมีบารมีของท่านนะนะท่านสามารถเอามาได้ปกติมันไม่ได้แล้วโบสถ์ใครโบสถ์มันใครไม่ให้กันหรอกเขาก็ต้องเป็นคุณค่าของวัดเขาละต่อไปละอนาคตเนี่ยนะเขาทำพระเนี่ยบอกมาจากโบสถ์หลังโบสถ์หลังนี้บางทีก็เป็นร้อยสองร้อยปีอย่างเงี้ยหลังคาโบสถ์ถือว่าพระก็สวดมนต์ทุกวันทุกคืน มันก็เป็นสิ่งที่ท่านปลุกเสกมาตลอดอย่างเงี้ยวัดระฆังก็ได้นะท่านได้วัดระฆังวัดพระแก้วเราหลังคาโบสถ์วัดพระแก้วท่านได้นะหลวงปู่ฟักเนี่ยท่านเก่งมาก ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีคนนับถือแบบคนระดับใหญ่ๆเนี่ยจะนับถือท่าน เพราะว่าท่านก็เก่งไปในทางที่ฤทธิเดชเดชานั่นนะหายห่วงเลยองค์นี้นะอาจารย์ก็รู้จักท่านสมัยที่อยู่วัดธรรมวันเคยพาพระใหม่บ้างอาทิตย์บ้างไปกราบท่านท่านก็จะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังก็สนิทกันนะ พอไปหาท่านตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ไปคุยกับท่านก็บอกท่านว่าเนี่ย ไปเห็นเขา ไอ้กระเบื้องหลังคาโบสถ์ของเต็มไปหมด ถามหลวงปู่อะไรน่ะกระเบื้องเก่าเอามาทำอะไรหมอ ท่านเก่าเกินนี่ของเก่าดีเนี่ยผมจะไว้ทำพระก่อนนี้ผมจะมรณภาพผมจะได้ทำพระไว้สักครั้งหนึ่ง ก็เลยพูดนะงั้นวันหลังผมจะขอผงบ้างนะครับผมอาจจะต้องทำพระเออได้ได้ ตอนหลังมาพระอาจารย์ก็ไปเยี่ยมท่าน แล้วก็ท่านก็มรณภาพแล้วก็ฝากลูกศิษย์ไว้ว่าถ้าพระอาจารย์ทองสุขมาให้ ก็ได้ถุงเบิ่มเหมือนกันเอามาผสมอันไหนที่ออกเข้มหน่อยก็จะมีหลังคาโบสถ์เยอะ ผงหลังคาโบสถ์เยอะ นี่คือของที่เราได้มันก็เรียกว่าของหายาก แล้วก็ต้องทำได้ยาก คนที่ทำได้ยากหมายความว่าพระที่จะมาทำพุทธาภิเษกเนี่ยต้องผ่านการปฏิบัติมาอย่างยาก จิตถึงจะสูงขนาดนั้นถึงจะได้เป็นของดีได้ เนี่ยหลวงพ่อพ่อจรัญเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโนองค์หนึ่งหรือพระอริยเจ้าองค์หนึ่งในประเทศไทยเรานะ องค์หนึ่งแหละพระอาจารย์ได้ไปอยู่กับท่านสิบห้าพรรษาเราได้สัมผัสท่านโอ้โหเมื่อก่อนพระอาจารย์ก็ไม่เคยเชื่อมันจะมีพระจริงหรือเปล่า พระมันจะมีจริงไหมอะไรเงี้ยนะพอได้ไปอยู่กับท่านสิบห้าปีนึกว่าโอ้เนี่ยพระจริงมีอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะท่านพูดจริงทำจริง ทำอะไรท่านทำแบบโดยจิตใจตั้งมั่นจริงๆโดยทำด้วยมีจิตเมตตาจริงๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสว่าอ๋อพระจริงก็มี ที่เราเห็นเห็นมันไม่ค่อยมี <laughs> มันมียากเพราะมันเป็นพระมันไม่ได้เป็นได้ง่าย ท่านต้องฝึกฝนตัวท่านจนเข้มจนถึงขั้นจิตบริสุทธิ์จริงๆมันถึงจะดีได้ถ้าจิตยังไม่บริสุทธิ์มันดีไม่ได้มันโดยธรรมชาติของมันเนาะ นี่ก็คือว่าโชคดีนะ <laughs> จะได้เป็นของปีใหม่ไปด้วยเนาะ